ผมถามตรงๆเลย
อืม
มีเวลาที่พี่สาวเขาจะ
อา
นางไม้เทวดารุกขเทวดามีสลายร่างไหม ตายได้ใช่ไหม
แล้ว
บ้านมีต้นไม้ แล้วนึกเอาว่า เฮ้ยมีเทวดา
ท่าน ท่านเออ คุ้มครอง
คุ้มครองอยู่ในต้นไม้นั้นได้ไหม
อา พอเดี๋ยวรอดก็เปลี่ยนกับพวกภูมิก็ไปแล้ว
ก็ไปแล้ว
ขออะไรก็ไม่มีแล้ว
ค่ะพี่สาวนวมาครั้งแรกค่ะมาครั้งแรก
เออมาครั้งแรกเหรอมาจากไหนเอ่ย
ใช่ค่ะมาจากนวมินทร์ค่ะ
มาจากนวมินทร์
ใช่แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างขายดีไหม
วันนี้ ก็ขายดีค่ะได้เรื่อยๆได้มีอาชีพใหม่เพิ่มขึ้นมา
อ่า อ่าถ้าพี่สาวฟังอยู่อยากบอกอะไร
อยากบอกว่าขอบคุณพี่สาวมากๆเลยค่ะ ที่ให้โอกาสแล้วให้อาชีพได้ขายเพิ่มค่ะ
เป็นไงบ้างครับสถานการณ์เรียกว่าได้รับผลกระทบยังไงบ้างหรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกฝากถึงประชาชน
มันกระทบการเคลื่อนตัวของไอ้รถ
อืม
เพราะว่ารถเนี่ยจะมาชะลอจะมาจอด
อืม
ทำให้รถติด
อืม
ถ้าเต็มใจที่จะมาเนี่ย
อืม
พยายามทยอยกันมา
อืม
อย่าอย่ามาในวัน
แออัดกัน
วันท้ายๆมาก่อนได้มาก่อนได้
อืม อืมหมายถึงวันหวยออกใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
หลังจากไปออกคอนเทนต์ของพี่สาว
อา ครับ
เห็นอาจารย์เบิร์ตไปไปว่ายัง
ผมถวายบุญ
ถวายบุญ
เวลาผมสวดมนต์เนี่ยผมถวายบุญเอ่ยนาม
อืม ครับครับ
ปัง ๆ
ครับ
เฮง ๆ ปัง ๆ อยู่แล้ว
ปรากฏว่าหลังจากนั้นนะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ โอ้โห
อืม
กระแส
แสงตอบรับเป็นไง?
กระแสตอบรับเอา TikTok กันนะ TikTok เนี่ยขึ้นไปถึง สี่ ล้านวิวนะฮะ ส่วน Facebook ก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะ ก็เรียกได้ว่าหลั่งไหลออกไปกระจายไปหลากหลายทั่วประเทศแหละนะ
ครับผม
ก็น่าจะยังไม่หยุดหรอก ก็น่าจะไปเรื่อยๆนะเข้าไปเนี่ยถ้าคนต่อเยอะๆเนี่ยประมาณโอ้โหใช้เวลานานนะอาจารย์
อา อ๋อผมดูคุณโก้ไลฟ์สดวันนั้น
เป็นชั่วโมงนะการต่อคิวนะ
น่าจะเป็นร้อยสองร้อยคน
เป็นร้อยสองร้อยคนในการต่อคิวนะแต่ให้เข้าไปชุดละสี่คน ก็คือเข้าไปสี่คนนั่ง
อืม
แล้วก็ขอขอใครอยากได้อะไรขอขอขอมีอะไรมาถวายก็ถวายให้นะฮะ
อืม
อันนี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงของร้านนะครับ มีการจัดระเบียบอย่างอย่างเพิ่มเติมขึ้นมา ส่วน
ดีครับ
อย่างที่สองก็คือว่าเพิ่มในส่วนของพื้นที่การจอดรถ เพราะว่าแน่นอนคนไหลไปจากทั่วสารทิศทั่วประเทศนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ผมอยากรู้เรื่องอย่างนี้อาจารย์ การที่เราขอไปแล้วทำไมเขาให้มาแบบว่าโอ้โหอุตลุดเลย ทำไมเขามีพลังเพิ่มมากขึ้นยังไงมัน
ก็บอกว่าเดิมท่านก็เป็นเทวดาไงเป็น
อืม ครับครับ
เป็นเทพชั้นหนึ่งที่มีฤทธิ์มีบุญญาธิการระดับหนึ่งอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
เมื่อเรายิ่งสร้างให้
ครับ
ท่านมีมาแค่นี้มันก็กลายเป็นหอบเป็นก้อนเป็นใหญ่ขึ้นมา
อา อา
เพราะฉะนั้นบารมีที่ท่านน่ะยิ่งเราทำให้ท่านมากๆ
ๆครับ
ท่านก็มีฤทธิ์มาก
อืม
นะ เมื่อ ทุกเวทนาที่ท่านควรจะได้รับมันไม่มีแล้ว
ครับ อืมอืม
ท่านเป็นเทวดาเต็มตัวแล้วคุณโก้
อืม อืม
เลเวลเป็นพันเป็นร้อยเต็ม
คือ up level ขึ้นเรื่อยๆ
เลเวลเต็ม
ทีนี้การ up level อย่างเงี้ย ท่านจะมีอิทธิฤทธิ์เยอะ
ใช่
ก็คือประทานพรให้กับผู้คน
อ่า
ได้เยอะ ๆมากมาย
ได้เยอะๆเพราะว่าเราบอกไปแล้วว่าบุญญาฤทธิ์อิทธิฤทธิ์และเทวฤทธิ์ทั้งสามทั้งสามสิ่งเนี่ยเมื่อมาผนวกอยู่ในตัวใครใดคนใดคนหนึ่งเนี่ยหรือเทพองค์ใดองค์หนึ่งเนี่ย
ครับ ครับ อืม อืม
จะมีอิทธิฤทธิ์มีบารมีมากสามารถอ่าเนรมิตหรือช่วยหรือทำในสิ่งใดที่คือเรียกว่ามีเหตุมีปัจจัยมีผลร่วมกัน
อืม ครับ ครับ ครับ
นะมันถึงจะสำเร็จตอนเนี้ยที่ผมจับกระแสนะ
ครับ
ตอนเนี้ยพลังแกกำลังแรง
แรงมากนะ
แรงมากเพราะว่า
อืม
อย่างเราไปเนี่ยอย่างผมเนี่ยผมสวดมนต์ก็ดีเวลาเราสร้างพระสร้างอะไรเราก็จะเอ่ยท่านด้วย
ครับ ครับ ใช่
เพราะเราเหมือนกับเราเป็นคุณโก้จะเป็นเจ้าแรกที่เข้าไปเปิดเรื่องพี่สาวใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง
ครับๆ อืม
เป็นคนแรกที่จะต้องให้ท่านมีพลังก่อนนะก็จะต้องให้
ครับ ๆ
ท่านมี
อืม
นะมีบุญมีอิทธิฤทธิ์เยอะ
ครับ แต่ทีนี้มันมีข้อสงสัยอยู่อย่างงี้ บางคนบอกว่า โอ้โฮ ไม่เห็นได้เลย อา มันจะมีนะ
ๆนะ ใช่
ผมอะเจอเยอะ บอกมันไม่เห็นได้เลย มันไร้สาระ
ก็
เรา เราจะ เขาเรียกไง มัน มัน เราจับหลัก เคย ผมก็เคยบอกไปทางไลฟ์สดนะ อาจารย์เน้นย้ำอีกที
ใช่
เรื่องของการขอบางคนได้บางคนไม่ได้มันเป็นเรื่องของบุพกรรม
ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นเรื่องของบุพกรรมครับ
เออ
จะต้องมีกรรมต่อเนื่องกันมา
ใช่ใช่
เหมือนเหมือนเราไม่ต้องอะไรมากๆอ่ะ
ครับ
อันนี้พี่น้องญาติพี่น้องเราลูกหลานเราเนี่ย
อา
เราก็เห็นเขาอดเขาอยากไม่ได้มีอะไรเราก็เข้าไปช่วยเหมือนกัน
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเรามีบุพกรรมกับท่านเราเคยเป็นลูกเป็นหลานเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันที่เกื้อกูลกันมา
ครับ ครับ
อ่าจิตในอดีต
อืม
กี่ชาติกี่ชาติเนี่ย
อืม
มันผูกกันแบบนี้
อา
เหมือนพุทธเจ้าเราเนี่ย
อืม
ทำไมเนี่ยวาระที่ท่านจะต้องเคลื่อนตัวเนี่ย
ครับ
ท่านจะไปเฉพาะคนที่จะต้องตรัสรู้
อือฮึ
ท่านมองเห็นในพยานท่านถึงไป
อืม อืม
เวลาใครมาขออะไรท่านไม่สนใจหรอกแต่ถ้าคนเนี้ยจะบรรลุธรรม
ครับ อืม
โดยท่านเนี่ยท่านจะต้องดำเนินไปทันที
ครับ ครับ
เพราะเขาเรียกว่าบุพกรรมมันทำกันมา
อืม ๆ
ในกรณีเทพนี่ก็เหมือนกันอย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพระอะไรก็ตาม
ครับ อืม อือฮึ
ถ้าเรารู้ตัวเองเราว่าเราสายไหน
อืม
บางคนไม่ใช่สายเทวดาเป็นสายพระ
อืม ใช่ อืม
คุณต้องไปขอพระ
ค่ะ
คุณต้องมาขอพระศรีวลีขอพระสังฆจายนะอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม
คุณจะได้โชคลาภ
ครับ
แต่ถ้าคุณเป็นสายเทพ
อืม
นะมีบุพการร่วมกับเทพมาสร้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทพมาบูชาท่านศรัทธาท่าน
ครับ อืม
เขามีสื่อทางเทพท่านก็จะได้ผลทางเทพมุ่งไปเลย
มุ่งไปเลย อื มๆๆ
นะ
นี่แหละเลยเป็นเหตุเป็นผลไง ที่เราพยายามจะสื่อสารไป
อืม
เพราะว่าบางคนเขามีข้อสงสัย
ใช่ อืม
เอ่อ วิธีการที่เราจะตอบเขาเนี่ย ก็คือเรื่องของบุพกรรม
เอาไปหน่อยไม่ได้ฮะบางคนหน่อย
แน่นอน อืม บางคนนอย ใช่
ทำไมไปอิจฉาเขาเขาได้ทำไมตัวเองไม่ได้
เออ ผ วิธีการที่ควรจะต้องทำงี้
<laughs> เออ
คืออย่างงี้ ถ้าใครได้เนี่ยเราสาธุเลย
ใช่
เราสาธุส่งไปเลยนะ
ยินดี
ยินดีก่อนนะครับยินดีมันจะเป็นพลังบุญ
ยินดี
และท่านเอาความยินดีพลังบุญนั้นน่ะถวายต่อ
อ่ะเชื่อม เชื่อมโยงเขาเรียกเชื่อมโยงมีเหตุมีปัจจัยเชื่อมโยงครับ
เออ เชื่อมโยงไปต่อนะครับ เออ อันเนี้ยเลย มันเลยกลายเป็นเรื่องราวที่แบบว่า เฮ้ย บางคนได้ บางคนไม่ได้ มันไม่ใช่แค่คน เรื่องพี่สาว
อืมครับ
เรื่องท้าวเวส เรื่องพระพรหม เรื่อง เอ่อ พระพิฆเนศทุกองค์
ทุกอย่างทุกองค์หมด
ทุกองค์
ใช่
มันเป็นเรื่องของบุพกรรมเก่าเขาอะเรียกศรัทธาคนที่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลกันมาในอดีตชาติ
อืม อืม
ภพชาติใดเราไม่รู้หรอก เขาเรียกกลับมา แล้วปรากฏว่าคนนั้นพอขอปุ๊บได้ คนคนนั้นน่ะเขาก็จะไปทำบุญให้กลับมาคืนสู่ให้พี่สาวไงมันก็เลยเป็นเรื่องเนี่ยการเชื่อมโยงต่อกันนะการตอบแทนซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเรื่องราวเนี้ยถึงบอกไงว่าใช้สติก่อนใช้สติก่อนแต่ถ้าเราเราไหลไปตามกระแสอ่ะไปไปได้ถ้าขอแล้วไม่ได้เฮ้ยเราก็คิดในลักษณะเป็นเหตุเป็นผล
อา ใช่ ใช่ ก่อนที่คุณจะไป
อืม
อย่างหนึ่งที่คุณควรมีก็คือความศรัทธาก่อน มีความเชื่อ
ใช่ ความเชื่อก่อน
ตั้งมั่น ดำริมั่น แล้วก็ศรัทธา
อืม เปิดทางให้ความศรัทธาก่อนนะ
ใช่เอาจิต
อ่า
จิตระลึก
ครับครับ
ศรัทธาโดยจริงๆนะ
ครับครับ
เหมือน เหมือนเราทำอะไรเนี่ย ถ้ามีความมุ่งมั่นความศรัทธา
อืม อืม
มันจะเกิดพลังงานก็มีพลังงานมาก
อืม อ่าอ่า ครับ
มัน <coughs> สำเร็จเยอะ
ถึง
มาจากที่ไหนก่อน
เกาะสมุยค่ะ
มาจากเกาะสมุยมาเมื่อไหร่
มาถึงเมื่อคืน
มาถึงเมื่อคืนเดินทางคืนนึง
ค่ะ อ่ามาเครื่องวันหนึ่งแต่ว่าวันนี้ไปหาซื้อมงกุฎให้พี่สาวก่อน
มาเครื่องวันหนึ่ง ขออะไรได้
หวยค่ะ
หวย
สามตัวตรง
เหรอ แล้วว่าจะให้อะไร
บอกว่าจะให้มงกุฎ
แบบนี้ นี่เหรอเอามาแล้ว
นี่ค่ะ เอามาแล้วแล้วก็เอามาด้วยตัวเองแล้วก็แถมด้วยสร้อยมุกค่ะ
เอามาด้วยตัวเองเลยเหรอ แล้ว แล้วขอออนไลน์หรือว่ามาขอออนไลน์ใช่ไหม
ขอขอออนไลน์เห็นเขา
ผ่านตรงไหน TikTok
TikTok
อ๋อ ได้จริงๆด้วยเหรอสามตัวตรงเลยเหรอ
ได้จริงๆด้วย สามตัวตรง
ไม่บิดเลยใช่ไหม
ไม่ผิด
โอ้ไม่คูณเลยใช่ไหม
ไม่คูณ
บอกด้วยว่าได้เกือบล้าน
เออคูณ
ฮะ
ตัวคูณ
ได้เกือบล้าน
ได้เกือบล้านเลยเหรอ
ตัวคูณค่ะ
จริงป่ะโอ
หนึ่งพันสอง้ร้อยบาท
โอ้เจอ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 
แล้วก็ลอยแพ
โอ้โหสุดยอดโอ้โหนี่นี่ได้ละ
ขอบคุณค่ะ
นี่หลักฐานเห็นเห็นเลยโอเค ครับ มาจากสมุยนะฮะ แล้วก็บอกว่าขอพรขอเรื่องโชคลาภนะครับผ่าน TikTok ด้วย แล้วปรากฏว่าถูกนะครับรางวัลนี้เฉียดล้านนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมาจากสมุยขึ้นเครื่องมาเลยนะ อ่าแล้วกลับเลยป่ะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับค่ะ
อ๋อพรุ่งนี้กลับโอ้โหโอเค นะ เรียกว่า
ได้แล้วก็มาขออีก
อ่าเดี๋ยวจะขออีกสิบล้านเลยนะทีนี้นะ อ่า
ขอเจ็ดสิบล้านเลย
เจ็ดสิบล้านเลยเหรอ่ะ
คนนี้ขอเจ็ดสิบ
ให้ขายที่
อ๋อ อ๋อขอเจ็ดสิบเลยใช่ไหม
มาให้ทำเรื่องที่ได้ค่ะ
อ่า โอ้สุดยอดสุดยอด
มันมีข้อตั้งสังเกตอย่างนี้อาจารย์
อืม
มีข้อสังเกตก็คือว่า อะไรนะหุ่นไม้ หุ่นไม้นั้นน่ะมันเป็นหุ่นไม้อันนี้เป็นในเชิงลึกนะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะเพื่อนๆนี่ผมมาเปิดเผยนะ
อืม
เป็นหุ่นไม้เก่าเป็นหุ่นไม้ที่เรียกว่าหุ่นไม้ welcome อ่ะ
ก็พนมยืน
ยืนพนมมือ welcome อ่ะคุณผู้ชมที่เป็นรูปลักษณะนั่นไม่ใช่เกิดจากธรรมชาตินะครับผมบอกก่อนเป็นรูปแกะสลักไม้จริงๆเป็นหุ่นจริงๆที่
นะ อา อา อืม
welcome เอาไว้ตามร้านซึ่งเป็นร้านร้านเดิมก่อนที่จะเกิดร้าน B Story นะฮะ
ครับผม
แล้วปรากฏว่าร้านนั้นน่ะเขาธุรกิจไม่ดี
อืม
แล้วเขาก็ล้มเลิกไปร้าน B Story เข้ามาสร้างใหม่นะฮะแล้วหุ่นไม้นั่นน่ะถูกเอามาวางไว้ใต้ต้นโพจริงๆ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่มันเป็นเรื่องราวของว่ามันมีมันมี story หนึ่งสองสามสี่อ่ะแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจเอามาตั้งนะ เขาเอามาตั้งไว้ บังเอิญร้าน บี Story มาทำต่อ
โพไปกอด
นะครับ แล้วต้นโพธิ์เขาไปโอบรัดพอดีครับ
เรียกความเชื่อมโยง
ใช่ มันเป็นความเชื่อมโยง มันไม่ใช่ว่าคนไป
อืม
ไปกราบไหว้ต้น อ่า หุ่นไม้นะ เขาไปกราบ เขาไปโฟกัสต้นโพธิ์
ก็ในเหตุบังเอิญเนี่ยคุณโก้
ครับครับ
เขาไปออบรัดกันพอดี
ใช่ เขาไปโอบรัดพอดี
อ่าก็เลยกลายเป็นเนื้อเดียวกัน
มัน มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า เออ มีหุ่นที่ไป ไปเป็นเชิงสัญลักษณ์
ที่พลังของเขาไปสื่อได้ในตุ๊กตายางก็คือในตุ๊กตาตัวนั้นน่ะเขามีอาการสามสิบสอง
ที่โคนต้นโพธิ์ ครับ
ครบ
ใช่ แปลกดี
เข้าใจไหม พอมีอาการ สามสิบสองครบ
เออ
ก็คือมันเกิดสังขารไงคุณโก้เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณมันจึงผ่านลงมาได้
ครับ อ๋อ ถึงว่าลงมาอ่านมา
ใช่
นี่ในเชิงความเชื่อ
ใช่
โฟกัสน่ะควรจะโฟกัสต้นโพธิ์มากกว่า ใช่ไหมครับเขาไม่ได้ว่า
ใช่ใช่
ว่ามาลงในเรื่องของ อ่า หุ่นนั้น แต่บังเอิญหุ่นนั้นเขาเป็นเชิงสัญ สัญลักษณ์ไง ที่สามารถจะเอามงกุฎเข้าไปใส่กลายเป็นพี่สาวพอดีไง
อ่า พี่สาวพอดี
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่แบบ เฮ้ย เออ บังเอิญบังเอิญ แล้วก็กลายเป็นแบบว่าตูมตามขึ้นมาปังปุริเย่เลย
อ่า ใช่เพราะว่าคำว่าใช้ว่าพี่สาวหรือว่านางไม้เนี่ย
อืม ใช่
มันเป็นชื่อที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
ครับ
ถ้าไปบอกเจ้าพ่อเจ้าแม่นี่เนี่ย อันนี้จบไปแล้ว
เขาเคยเรียกเจ้าแม่ด้วยแต่ท่านไม่เอากลายเป็นแบบว่ามีคนที่สัมผัสได้เป็นเพื่อนของคุณเอกเนี่ย
ไม่ได้ อ่า ไม่ได้ อืม
เขาบอกว่ายังสาวสวยด้วยและหุ่น ดี ก็กลายเป็นที่มาที่ไปของคำว่าพี่สาวไง
ที่ผม ที่ผม ที่ผมเห็นเนี่ย ที่ผมเห็นเนี่ยเขาเป็นเชื้อสาย
อา ครับ
อ่า มีเชื้อ เชื้อสายคนอังกฤษด้วย
เฮ้ย อาจารย์เห็นด้วยเหรอ?
ใช่ ที่ ที่สัมผัสกันนะผมถึงได้บอกจะไปทานข้าวด้วยนี่ไง
เออ เออ เฮ้ย
<chuckles>
ผมอยากให้ไปทานนะชั้นสอง
เออเออ
แล้วก็เป็นโต๊ะที่เขาบอกว่าเขาชอบไปนั่ง
ใช่ใช่
ผม เวลา เดี๋ยวผมจะขอน้องเอกไปไลฟ์สดตรงนั้นน่ะ โต๊ะตัวนั้นน่ะ แล้วเขาติดรูป ซึ่งเป็นคนรัสเซียมาวาดไว้
อ่า
แล้วเป็นคนรัสเซียที่ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องราว
อืม ใช่
แบบนี้เลยนะ ปรากฏว่าวาดออกมาแล้วมีรูปลักษณ์ที่ใกล้เคียงกับนิมิตของเพื่อนเขา
เพราะว่าตอนที่ผมสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิผมถวายบุญเนี่ย
อืม ครับ
ผมเห็นแกใส่ชุดอาเคเชียเหมือนก็เหมือนกับเป็น
อ้าวเหรอ ลูกไม้ ลูกไม้
อ่า ลูกไม้เหมือนก็เหมือนกับสมัยท่านทูตสมัยอังกฤษอ่ะ
อืม อุ๊ย โอ้ เป็นอย่างงั้นเลยแสดงว่าอยู่แบบใน
ใช่
มีอายุเยอะ อยู่ในช่วงของ
ใช่อยู่เยอะอยู่ในช่วง
น่าจะหลายร้อยปี
นั่นแหละประมาณนั้นประมาณนั้นน่ะประมาณประมาณยุคของรัชกาลที่ห้า
สงครามโลก อะไรแถว ๆนั้น
รัตนโกสินทร์ต้นๆน่ะ
อ๋อครับครับ
ที่มีประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับท่านทูตเยอะๆอะ
ครับ ครับครับๆอืม
เพราะว่าที่เห็นเนี่ยก็คือคล้ายๆเหมือนมีเชื้อสายของคนอังกฤษอยู่อะ
อือฮึ ๆ ครับๆอืม
คือพี่สาวเนี่ย อ่า ใช้จำไว้ว่า
ครับ
อ่า สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มีบารมี
อืม
มีข้อจำกัดของท่านเขาอยู่
ครับครับ
เพราะฉะนั้น มันก็วาระหนึ่งก็
อืม ๆ
วาระก็หนึ่ง มันอยู่ที่คนที่จัดการหรือคนที่ดูแล
ครับ
ทำยังไงให้เกิดระบบระเบียบ
ครับ
นะ แล้วก็ให้มัน ให้มันถูกต้อง
ผมถามตรง ๆเลย
อืม
มีเวลาที่พี่สาวเขาจะ เขาเรียกว่าหมด
มี
หมดวาระไหม?
มีก็
มีเหมือนกันเหรอ?
แต่เขาจะมา เหมือนว่าเขาขึ้นไปข้างบน
เออ
มากแล้ว เขาก็จะมีเวลา
ครับ อืม
อันนี้ก็เหมือนบ้านเช่าเขาแล้ว หรือว่าเขาเซ้งให้ใครเช่าต่อ
ครับๆอืม
ให้คนอื่นเช่าต่อก็ได้ แต่ท่านจะมาดูแลกิจการท่านอยู่
ๆ อ๋อ
อ่า แต่ในในขั้น
ขึ้นๆ ลง ๆ ว่างั้นเถอะ
อ่าใช่เพราะว่าต้นไม้นั่นก็คือ
อ๋อเหรอ เออ
เสาสัญญาณหรือศูนย์สัญญาณที่ท่าน
ครับ
ลงมา
ครับ
นั่นลงมาแล้วก็มาประจำอยู่ตรงนั้น
อืม
เมื่อบารมีท่านมากขึ้น เราทำบุญให้มากขึ้น ท่านก็ไปอยู่ข้างบน แต่ท่านก็ไม่ได้ทิ้ง เพราะนั่นคือโฉนดอยู่กับท่านนะ ก็คือว่าท่านเป็นสิทธิ์ของท่านแล้ว
นางไม้ เทวดา รุกขเทวดา มีสลายร่างไหม?
อ่า
วาระที่จบสิ้นแบบว่า
ก็บอกแล้วท่านมีอายุ
มีอายุขัย
มีอายุขัย
มีม มีอายุขัยเหมือนกัน
ครับ
ตายได้ใช่ไหม?
เนาะ ตายได้
ใน ใน ในทาง ในทางมิติของท่าน
ตายทุกทุกตนตน
ตายทุกตนเหรอ?
พระเจ้าบอกแล้วยังไงเหมือนมันหมดแม้แต่ว่าเทวพรหมก็ก็ตาย
อ้าวเหรอ? อืม
แต่อายุเขานานแต่อย่างมุติว่า
เออ ครับ
นางไม้ยังบอกว่าชั้นตุมหาชิงกาเนี่ยมีอายุสักพันปี
อืม อืม
อ่าเขามาเสวยทุกข์เนี่ย
ครับ
มุติว่า สามเปอร์เซ็นต์หรือ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่ากึ่งหนึ่ง
อืม
ห้าสิบ ห้าสิบ เลย
ครับ
ก็คือเทวดาครึ่งหนึ่งพูดครึ่งหนึ่ง
อืมอืม
ในที่ให้จำไว้อย่างหนึ่งว่า
ว่า
เทวดาเมื่อจะหมดอายุขัยเนี่ยเขาขอขออย่างเดียว
ครับ ครับ
ขอพรทุกองค์เลยเทพทุกองค์เลยขอให้เขาเกิดมาเป็นมนุษย์
อ๋อ อ้าว เหรอ?
เพื่อจะได้กลับไปเป็นเทวดาหรือว่าสำเร็จนิพพานมรรคผลอะไรมากกว่านั้นขึ้นไปอีก มันต้องมาที่ภพมนุษย์คุณโก้
อืม อ้าว ก็แสดงว่าเป็นไปได้ที่พี่สาวจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกที
กลับมาเกิดครับ
อ้าว เหรอ
ฮะเพื่อเพื่อเขาถึงได้มาสร้างเหตุสร้างปัจจัยกับมนุษย์ก่อนไงสร้างบารมีกับมนุษย์แล้วก็มาเกิดมาเป็นมนุษย์
อ้าว เออครับๆ ครับ อืม
เขาก็เมื่อเมื่อเขามีบารมีเนี่ยเขาเลือกพ่อแม่ได้
อือฮึ ๆ
เลือกวงตระกูลที่เขาจะไปอยู่ได้
ครับ
ว่าเขาจะไปอยู่ตระกูลไหนอยู่ในศีลในธรรมมีทรัพย์สินขนาดเด็กสมัยนี้เกิดมากำเงินมาเป็นล้านหมื่นล้านเห็นไหม
อืม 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 ๆ ๆ อืม
เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
อ่านี่คือ
อาจจะไปเกิดในครอบครัวที่เป็นมหาเศรษฐี
ครับ
หรือเป็นอะไรที่แบบว่า
มีโอกาสได้สร้างบุญสร้างบารมีต่อศาสนา
เพราะว่าเขามีบารมีอยู่แล้วที่
ครับ
ที่เราถวายบุญให้เขาไปนู่นนี่นี่นั่น
เข้าไปดูเลยครับเขาจะร้องขอเทวดาทุกองค์อ่ะแม้แต่พรหมอ่ะเมื่อจะสิ้นอายุเนี่ยเขาขอเกิดเป็นมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นนาคไม่ว่าจะเป็นคนทันอะไรทุกอย่างเนี่ยเมื่อเขาหมดอายุไขเนี่ยในเทพเนี่ยเขาร้องขออย่างเดียวขอพรอย่างเดียวว่าให้เขาเกิดมาเป็นมนุษย์
อ๋อ อืม ครับ อืม อืม มันเป็นกระแสจากพี่สาว
ใช่
ทำให้ <tsk> มันเกิดข้อถกเถียง ผมเชื่อว่ามีข้อถกเถียงนะ บางคนน่ะจะมองว่าไปทางงมงายเลย
บอกคุณโก้แล้วบางอย่างเนี่ยอย่างต้นไม้เนี่ย
อืม ครับ
ถ้าอายุห้าปีขึ้นไปเนี่ยมีคนอยู่แล้ว
ต้นใหญ่ ๆ ต้นอะไรก็แล้วแต่เหรอ?
ครับผมทุกต้นเลย
อ๋อ
เพราะเพราะเขาถูกกำหนดมาว่าให้อยู่กับต้นไม้ไง
ครับใช่
เป็นลูกเทวดาเป็นเทพประจำต้นไม้ตรงนั้นต้นนี้
อา ครับ ๆ
ก็อยู่ที่ว่าเขาจะไปเลือกเอาตรงไหน
อืม
แล้วมีการกลั่นแย่งด้วยนะคุณโก้ถ้าบารมีต่ำคนที่มีบารมีสูงกว่าก็มามาเบียดเอา
ครับๆอืม ครับ ครับ ๆ ครับ
มาเอาต้นไม้นั่นไป
ถ้าเพื่อน ๆ เอาไปปฏิบัตินะ สมมุตินะ
อืม
อ บ้านมีต้นไม้ แล้วนึกเอาว่า เฮ้ยมีเทวดา
ท่าน ท่าน คุ้มครอง
คุ้มครองอยู่ในต้นไม้นั้นได้ไหม
อ่า ไม่จำเป็นต้องไปแต่งตั้งเพิ่ม
และบูชายังไงดี
ก็นึกในจิตเหมือนกันถวายบุญเหมือนกัน
ต้องปักธูปไหม
ไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น
จิตถึงจิต
ของล่ะ
ของก็
แล้วแต่
ถ้ามีโชคมีลาภมาก็เอาซะหน่อยเอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
อ้า ว อ้าวเอาพูดง่ายๆถ้า
อ่า
ถ้าเราขอในบ้านเราได้ไหม
อ่าเราได้หมด
ไปถูในบ้านได้ไหม
ก็ได้อยู่ดี
ก็ได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นมันเปิด
บาง บางทีไม่ต้องถูมันมีเหตุเข้ามาอ่ามีนั่นเข้ามามีนี่เข้ามาให้เราสะกิด
อย่างเช่นบางคนไปนับ นับดอกโป๊ยเซียนได้ไหมก็ได้
อ่านั่นแหละ <coughs> ทำไมมีเหตุให้เราต้องไปนับล่ะ
<laughs> เออ เออ
ว่านวันนี้ออกดอกมาปกติไม่ออกดอกเราก็เราก็ไม่นึกถึงตัวเลขอยู่ดีเอ้ามีออกดอกกี่ดอกวะ
เออ ไม่ออก งง อ่ะใครถูกโป๊ยเซียนนะ
ดันไปถูก
ก็เนี่ยกำลังจะบอกว่านี่คือความเชื่อ
นะ
ของไทยๆเรา เป็นสังคมความเชื่อของไทยที่มีมายาวนานแล้ว เขาพูดกันส่งทอดกันมาเนาะ
ที่บ้านเนี่ยให้เปลี่ยนให้หมด
อืม
ไม่ให้ใช้คำว่าผีบ้านผีเรือน
เป็นไร
ให้เป็นเทวดาประจำบ้านประจำเรือน
จำให้ดีเลยนะ อันนี้สำคัญนะเพื่อนๆนะ เปลี่ยนจากผีบ้านผีเรือนเป็นเทวดาประจำบ้าน
ก็คนเรามันติดเวลาบทสวดมนต์เห็นไหมเวลากรวดน้ำยังใช้คำว่าผีบ้านผีเรือน
อืม ครับ อืม ใช่
ผีก็คือผีคุณโก้
เออ
เราเปลี่ยนเลยเปลี่ยนภูมิให้เขาเลยเป็นเทวดาประจำบ้านประจำเรือนไปเลย
ซึ่งเขาก็สามารถจะรับบุญจากเราได้
ได้ได้
แล้วก็มีบารมีแล้วก็ประทานพรที่เราต้องการได้
ก็เป็นเทวดาเลย
เพราะฉะนั้นทุกๆบ้านลองไปหาดูก็ได้อาจจะมีพี่สาว
ใช่ อ่า อ่า
มีพี่ชายอยู่ในบ้านอ่ะ
มีหมด
แล้วทำดีๆ
ใช่
นะกวาดบ้านให้สะอาดโน่นนี่นี่นั่นลองพูดคุยกับเขาดู
อืม
เขาอาจจะมาหามาเข้าฝันก็ได้ถวายต้นไม้
เขาก็จะมีถ้าเขามีอิทธิฤทธิ์ขึ้นมาเขาก็จะพยายามติดต่อกับเราเอง
อืม ครับ อา
มันอาจจะเป็นความฝันก็ดี
อา
หรือว่านิมิตอะไรก็ดี
แต่อันนี้ก็แล้วแต่องค์ไป แล้วแต่ของพลังงานนั้นๆ
ใช่ ความเชื่อมโยงระหว่างเรากับเขาเท่านั้นเอง
ความเชื่อมโยงใช่ไหม เออ
ยุคนึงเห็นไหมที่ว่าจอมปลวกอ่ะ
ครับๆๆ เออ
ขึ้นหลักกิโลอ่ะ
เออ
ตอนนั้นคนก็ไปกราบไหว้ตั้งทรงตั้งศาลเต็มไปหมดตอนนี้รื้อแล้ว
เออ เออ ดีแล้ว
อ่าเพราะว่าเขาได้บุญนั้นอาจจะเป็นผีเร่ร่อน
พอได้แล้วก็ไปแล้วไง
พอผีเร่ร่อนเขาเปลี่ยนกับพวกกระพุงก็ไปแล้ว
อืม ก็ไปแล้ว
ขออะไรก็ไม่มีแล้ว
ก็แสดงว่าเขาสามารถจะสั่งสมบุญจากที่ถูกถวายจากคนที่ไปหาเขา
อ่า ใช่
พอณจุดจุดหนึ่งเขาสะสมมากและเต็มเขาจะปรับภูมิของเขา
เขาเต็มเขาเต็ม ใช่
แล้วเขาก็
ไป
ข้ามภูมิไป
ข้ามภูมิไป
แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องตื่นตกใจหรอกครับ
อ่าแล้วก็
มันเป็นกระแสที่มีขึ้นแล้วก็เมื่อมีลง ในมุมของคนที่เขาไม่เชื่อมันก็อ่ะก็เป็นส่วนบุคคลของเขาเนาะ แต่ถ้าคนที่เขาเชื่ออย่างปักใจเขาก็มีความศรัทธา
บุคคลเข้าไป อ่า
แต่อย่างน้อยๆวิธีการปฏิบัติก็คือว่าเราจะต้องเขาเรียกไงรักษาศีล
รักษาศีล
อ่าทำสัมมาอาชีพตัวเองให้ดี
ให้ดี
นะครับ ไปบูชาเสร็จแล้วขอไม่ได้ไม่เป็นไร เอามาเสริมกำลังใจนะคูณสองคูณสามไปเลย
ใช่
รีบทำให้ดีนะฮะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นดวงของเราด้วยนะส่วนหนึ่งนะ
ใช่
แล้วท่านจะประทานมาถึงวาระ
ให้ถือว่าบุญสัมพันธ์บุพกรรมด้วยกัน
เรียกบุพกรรม บุญสัมพันธ์กันเมื่อไหร่เมื่อนั้นก็จะได้รับประสิทธิเมมไป เรียกว่ามาเล่าสู่กันฟังกันแล้วกันนะฮะ ก็ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าทุกๆครั้งที่ผมไป ผมยังพยายามจะบอกลูกเพจสถานีความเชื่อ เอฟ ซี ของเราเนี่ย ให้ให้ให้เชื่อแต่มีฐานของเหตุผลก่อน
อืม
เสร็จแล้วเราเอาข้อมูลไปจับ เราไม่ใช่เชื่อแบบว่าไม่มีข้อมูลนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ตรึกตรองดีๆ ใช้ดุลพินิจแล้วก็ใช้วิจารณญาณ
อืม
เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลมันคือความเชื่อ